สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Granado Espada กับการอัปเดต patch ล่าสุดอย่าง Dead End และการประกาศต่อสัญญาโดย Electronic Extreme โดยเนื้อหาใน patch Dead End นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ quest เนื้อเรื่องใหม่ โซนแผนที่ใหม่ เพิ่ม raid boss ตัวใหม่ เพิ่ม mission ใหม่ เพิ่ม 4 ตัวละครใหม่นะครับ ได้แก่คาเมน ซิด and ซีลีน เมอร์ทิสนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นลูกรักขอแถมมาอีกตัวแล้วกันนะครับ ชื่อกาล่านะฮะ ก็เดี๋ยวจะน่าจะอัปเดตต่อๆกันมานะฮะ แล้วก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตอาวุธ rate 39 นะครับ ซึ่งไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการมาเล่นเกม Granado Espada นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ตอนนี้สามารถเลือกเล่นได้ 2 เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เก่านะครับ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ Stellar นะครับ ก็จะสามารถเปิด war เปิดแดงกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีผู้เล่นเก่าทยอยกลับมาเล่นค่อนข้าง เยอะประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะมีการงดเปิดแดงนะ เหมือนจะให้ผู้เล่นมาตั้งตัวนะครับ บวกกับว่าตอนนี้ก็มีCabal PC ปิดเนาะ ก็เหมือนกับอาจจะมีคนมาลองเล่นอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเว้นช่วงไปนะครับ ก็ข้อดีของตัวเกมตัวเซิร์ฟเวอร์ Stellar นะครับ ก็คือปัญหาของง่ายนะครับ ทำของมันก็จะถูกหน่อยนะครับ ส่วนเซิร์ฟ Atlas อันนี้ก็เพิ่งเปิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็ไม่สามารถเปิดแดงตาม map ได้นะครับ เว้นบางแผนที่นะ สำหรับคนชอบความสงบเนี่ยเซิร์ฟนี้ก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวลองไม่ว่าจะคุณจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ย ก็เข้าไปในกลุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ไปหา faction นะครับ เกมนี้ต้องมีเพื่อนเล่นนะ เวลาจะลงบอสรายเดือนบอสรายสัปดาห์อะไรเงี้ยถ้ามีเพื่อนมีอะไรช่วยกันเนี่ยมันโอเคก่อน เพราะว่ามันจะต้องมีแต่ตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกัน มีคน debuff มีคนแท้งมีอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีพวกการจัดทีมอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับนะ ก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับสำหรับคนที่มาลองเล่นใหม่นะครับ ส่วนตัวผมก็กะว่าจะกลับมาเล่นเหมือนกันนะฮะก็คิดว่าคงจะได้ stream เร็วๆนี้แหละนะครับ รอเคลียร์อะไรให้เสร็จนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็มาอัปเดตแบบสั้นๆเนาะก็ไว้เจอกันครั้งถัดไปนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตอีกเนี่ยก็จะรีบมาทำคลิปเลยนะฮะใครที่ต้องการตามข้อมูลข่าวสารนะครับของตัวเกมนะ ก็สามารถกดติดตาม Channel เรียไว้กันได้เลยครับนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับผม